ความบันเทิงเชิงท่องเที่ยวไทยชอบไปชิมไป ทั้งมันทั้งฮา ไปไหมไปมา ไปนะไปนะ ไปกับคู่ซ่า ภารกิจแซ่บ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 
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อย
<laughs> ข้าคือ โจรสลัดผัก ผู้ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรปล้นมาแล้วทั่วทุกสารทิศ ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นอยุธยาละลิวไทยธานีชัยนาทระยองชลบุรีตราดจันทบุรีเชียงรายเชียงใหม่ลำปางพะเยาน่านแม่ฮ่องสอนขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์หนองคายบึงกาฬร้อยเอ็ดเพชรบุรีราชบุรีประจวบกาญจนบุรีระนองกระบี่หาดใหญ่ <laughs> เฮ้ย
ไม่ยืนทำอะไรเนี่ย
อะไรอะแม่โอ้โหมาตกอกตกใจหมดเลย
แล้วแต่งอะไรเนี่ย
อ๋อไม่รู้เหรอวันนี้แต่งเป็นนุ้ยสเปโตโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่แม่บอกเองไม่ใช่เหรอว่าวันนี้จะพาพ่อไปดูกุสมบัติเก่าและเป็นสมบัติอันล้ำค่าหาชมยากหาชมไม่ได้แต่พ่อไม่ได้ไปชม
ทำไม
แต่พ่อจะไปปล้น <laughs>
โว้ยสมองอะสมองเนี่ยคิดแต่สิ่งดีๆบ้างสิฮะไปปงไปปล้นอะไรอันนี้เป็นสมบัติของชาติของแผ่นดินเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีสิเข้าใจไหม
โอ้ย
เออที่รู้มานะเขาบอกว่าสมบัตินี่นะที่อยู่ในองค์พระปรางเนี่ยที่วัดราชบุรณะนี่นะพี่นุ้ยเขาบอกเยอะมากๆประเมินค่าไม่ได้เลยแต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นนะเขาบอกว่ามีวิญญาณเฝ้าสมบัติอยู่ด้วยเขาบอกว่าเคยมีคนเห็นด้วย
กลิ่นวิญญาณลอยมาเลย จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆ
มีวิญญาณนั่ง ฮะ เฮ้ย
อะไร
โอ้ยโอ้
พี่นุ้ยพี่นุ้ยกลัวเหรอ
ย ไม่ได้กลัว
ร้องทำไมอะ
แม่เหยียบเท้าพ่ออยู่เนี่ยโอ้โห อะไรนักหนาเนี่ยโอ้โห
โอ้อะ
เฮ้ย ใช่แล้ว แม่อย่าอย่าอย่าบอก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 นะว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นวิญญาณที่เฝ้าเฝ้าสมบัติอยู่อะ เฮ้ยอุ้ยอะไรนะฮะ
นี่คือภารกิจของท่านเพคะ นี่คือภารกิจของท่านเพคะ
โถ่ อะไรเนี่ยตกอกตกใจหมดเลยเราก็นึกว่าคนที่เฝ้าสมบัติเอาไว้ที่แท้ก็คนมอบภารกิจนี่เอง
ว่าแต่ว่าเขามาส่งภารกิจอะไรอ่านสิ
นี่ไง ภารกิจในวันนี้ก็คือออกไปหาผู้ท้าประลองเพลงดาบอยุธยาเพื่อรักษาสมบัติเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทของเราไว้ให้ได้อืมในศึกดาบดวลเดือดปิดตาตีหม้อ
โอ้
พิฆาตศัตรูสู้รบปรบมือมือถือดาบปากถือศีลแม้สิ้นชีพชีวาวายตายก็คือเสียชีวิตนั่นเอง
โอ้ย
ภารกิจอะไรชื่อยาวขนาดนี้เฮ้ยยังไม่หมดนะ
ฮะ
ต่อด้วยปอลอชะเอิงเอิงเอ๋ยแอแอแอ โอ้โหไอ้พวกนี้มันมีเวลาเขียนนะ
โอ้โห นี่ถ้าไม่มัวอ่านนี่นะทำภารกิจเสร็จไปแล้วเนี่ยโอ้โห
เราต้องไปตามหา
ร่วมเป็นกำลังใจให้สองคู่ซ่าตามหาผู้พิชิตเพียงเข้าไปที่เพจคู่ซ่าภารกิจแซ่บจะเจอภาพนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาทั้งคู่ด้วยนะครับ และภารกิจในวันนี้คู่ซ่าต้องออกไปท้าประลองเพลงดาบเพื่อนำเงินมอบให้กับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจันทรเกษมเพื่อทำนุบำรุงในส่วนต่างๆที่ชำรุดเสียหายต่อไป
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการคู่ซ่าภารกิจแซ่
สวัสดีค่ะ คู่ซ่าภารกิจแซ่บ
บเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะไปเที่ยวไปกินและไปทำภารกิจกันแบบแซ่บๆซ่าๆเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะเราก็จะไปตามหาเหล่าฮีโร่นะครับที่จะมาทำภารกิจกับพวกเราครับ
อืม ค่ะ ถ้าเหล่าฮีโร่นี่นะคะสามารถพิชิตภารกิจได้แล้วแล้วก็สามารถรับเงินไปเลยเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท
ครับผม
หนึ่งหมื่นบาทนี่เอาไปทำประโยชน์กับสังคม
ถูกต้องแล้วครับ
เฮ้ยพี่นุ้ยแต่อยากไปดูข้างในจะแย่อยู่แล้วอยากไปดูกรุสมบัติ
อ่าเดี๋ยวเราตามไปดูสิครับว่าข้างในเนี่ยนะครับจะมีอะไรนะครับตามผมมาเลยครับ
มาเลย
เราอยู่กันที่วัดราชบูรณะนะครับมาเลยครับมาครับ
ดูกรุสมบัติไปดูกรุสมบัติกัน
มานี่แม่รอก่อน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 อ่า
อ๋อมามามา
วัดราชบูรณะแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยาเพื่อเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงเจ้าอ้ายพระยาและเจ้ายี่พระยาพระเชษฐาของเจ้าสามพระยาซึ่งเสด็จสวรรคตจากการทำยุทธหัตถีเพื่อชิงราชสมบัติซึ่งน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ที่นี่มีสมบัติมากมายซุกซ่อนอยู่
โอ้
นี่
เป็นไงอ่ะ
นี่ โอ้โหนี่ไงพี่นุ้ยเดี๋ยวต้องลงไปตรงนี้
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวลองลงไปดูกรุสมบัติกัน
โอ้ใครจะลง
กับพ่อไงลงไปดู
โอ้ไม่เอาแม่จะลงก็ลงไปสิ
เอาทำไมอะทำไมไม่ลงไปอะ
ไม่กล้า
เพราะอะไรอะ
กลัว
โอ้ระบบเป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่โถ
โจรสลัดก็กลัวความสูงไง
นี่พี่นุ้ยเขาบอกกันนะว่ากรุสมบัติที่นี่เนี่ยนะที่อยู่ที่วัดราชบูรณะนี่เขาบอกเยอะมากเลยนะ
ฮะ เหรอ
แต่ว่ามีคนร้ายพวกโจรเนี่ยมาลักลอบขนไปเขาบอกว่าขนสามวันสามคืนก็ไม่หมดเยอะขนาดนั้นน่ะแต่นี่ส่วนที่เหลือเนี่ยสมบัติที่เหลือเนี่ยเขาเอาไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา
โอ
เก็บรักษาไว้ที่นั่น
้ เอาแม่พาพ่อไปดูหน่อยสิพ่ออยากเห็น
จะรู้ไหม
ดู
ว่าเหลืออะไรบ้างเอาไหม
ได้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 
อ่ะงั้นตามแม่มาถอยถอยเดี๋ยวแม่นำทางไป
อ่าไปไป
นะคะผัวกล้ามากเลยนี่มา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 
ชม โอ้โห แม่จ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทองคำพวกนี้สวยจริงๆเลยอะ
นี่นี่ นี่ นี่แหละพี่นุ้ยเห็นไหมทองคำเหล่านี้แหละนะที่เขา นำมาจากวัดราชบูรณะนี่แหละนี่เป็นบางส่วนนะเข้าใจยังอ้าวอุ๊ยพี่หนูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนูครับ
นี่คือพี่หนูเป็นผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาพี่หนุ้ย
โอ
มีอะไรสงสัยถามพี่หนูได้เลยพี่หนูมาใกล้ๆหนูหน่อย
้ ห้องนี้คือห้องอะไรครับพี่หนู
ห้องนี้นะคะก็คือเมื่อกี้คุณนุ้ยไปที่วัดราชมาแล้วใช่ไหมคะ
ไปแล้วครับ
หนูไปมาแล้ว
ค่ะก็คือปัจจุบันเนี้ยค่ะกู่วัดราชเปิดที่เป็นกู่ให้คนเข้าชมได้ใช่ไหมคะแต่ว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยไม่สามารถลงไปได้เราก็เลยจำลองสภาพกู่ของกู่วัดราชบูรณะมาให้ทุกคน
เดินไม่ไหว
คือลงมาจากข้างล่างก็จะเจอสิ่งสิ่งของอันนี้นะฮะ
ได้ดู ใช่ค่ะแต่ว่ากู่เนี่ยค่ะต้องขอเล่าก่อนค่ะว่ากู่ที่เราเจอสมบัติทั้งหมดของวัดราชบูรณะค่ะ
ค่ะ
ครับ
มันจะเป็นกู่ชั้นที่สองนะคะชั้นแรกที่โจรเข้าไปอะค่ะก็คือชั้นนี้ที่เราเจอภาพจิตรกรรมที่เป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมดที่
นี่ชั้นแรกนะฮะ
ใช่ค่ะชั้นแรก
ชั้นแรก
แล้วก็ มันจะเป็นภาพจิตรกรรมที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับ ที่เราพบนะคะเป็นภาพ ของคนจีนหรือคนต่างชาติที่เข้ามาในอยุธยา
อ๋อครับผม
นะคะแล้วก็พอจากนั้น โจรนะคะเขาก็จะขุ
ขุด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 
ขุดขุดขุดลงมาแล้วก็มาเจอกุชั้นที่สองก็คือชั้นที่เรายืนอยู่นี้เขาก็บอกว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยค่ะเขาจะเจอ
ชั้นล่าง
ตรงมีมีโต๊ะสำริดนะคะ วางพวกเครื่องทองทั้งหมดอยู่ตรงซุ้มภาพจิตรกรรมเนี่ยค่ะ
ในนี้นะฮะ อันนี้คือซุ้มนะฮะ
สามโต๊ะด้วยกัน
โจรเขาบอกไหมครับว่ากรุที่วัดวราบุรณะเนี่ยมีมากมายขนาดไหน
เยอะมากค่ะที่เขาบอกแต่ที่เรารวบรวมได้มาทั้งหมดเนี่ยเอาคืนมาได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แล้วทำไมเราถึงได้สมบัติกลับคืนมาล่ะคะเนี่ย
เอ่อที่ที่เราได้สมบัติกลับคืนมาเนี่ยก็ต้องขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงค่ะว่าในในในปีนั้นนะคะที่กู่วัดมหาธาตุก็แตกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมคะเราเจอพระบรมสารีริกธาตุทางกรมศิลปากรเนี่ยปิดกุวัดลาดไว้แต่ว่าทิ้งเจ้าหน้าที่ไว้ทีนี้เกิดนี่จากคำบอกเล่าของโจรนะคะที่เรามีบันทึกที่โจรบอกไว้ค่ะก็คือว่าที่กุวัดลาดเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดวิปลาสอะไรไม่ทราบ
ครับ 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 ฮะ
นะคะไปสารภาพกับเจ้านายว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนร่วมขโมยขุดกุวัดลาดด้วยอันนี้
อ้าว
ตำรวจร่วมด้วย
หนึ่งกรณีนะคะที่เขาเล่าเล่าเล่าสืบกันมานะ
ขนลุกเลยฮะ
ครับ
คะไม่ได้พาดพิงถึงใครนะคะนี้
อ่า
ครับผม
แล้วก็กรณีที่สองก็คือว่าเจอคนเนี่ยใส่พระมหาพิชัยมงกุฎแล้วก็เอาพระแสงขันธิศรีเนี่ย ไปลำอยู่ที่ตลาดหัวลอก็ว่า
อ้าว
ไปลำอยู่ที่ตลาดเจ้าพรมก็ว่าไปลำอยู่ที่หน้าว่าหน้าวัดลาดก็ว่า
เหมือนเป็นบ้า
ใช่ค่ะก็เลยเป็นที่มาของการจับโจรได้
โอ้โหอุ๊ย
ขนลุกแล้วนะ
จริงๆยันต้นคอเลย
นี่นี่พี่พี่หนูเนี่ยแต่ขนลุกจริง
เหมือนแบบว่าเทวดาอารักษ์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยโดนบันดาลให้เจ้าพวกนี้นะต้องไปทำสิ่งอะไรแปลกๆพวกนี้ให้ชาวบ้านได้รู้ให้ตำรวจบ้านตำรวจเมืองเนี่ยเขาได้รู้แล้วก็จับตัวเขามา
คือพี่นุ้ยคือของเป็นของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยใครเอาไปอ่ะก็ต้องเจออะไรดีๆนะสิ่ง
ตอนแรกขึ้นไปก็คงคิดว่าพวกลิเกหรือพวกละครละมั้งอ้าวนี่ของจริงนี่ใส่มาเนี่ยโอ้โหรู้หมดเลยได้คืนกลับมาเลยนะฮะโอ้โหจริงๆ
แหมได้ฟังแบบนี้แล้วถึงกับขนลุกกันเลยทีเดียวล่ะครับ อย่างไรก็ตามเราควรต้องช่วยกันรักษาสมบัติของชาติ ไว้ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้กันต่อไปด้วยนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่หนูมากๆเลยนะคะ ที่พาเราเที่ยวชมเนาะ
ครับ
ได้เห็นความเป็นมาของประวัติศาสตร์แล้วมันภูมิใจอะพี่นุ้ยแล้วเราฟังไปแล้วเราขนลุกไปเนาะ
ขอบคุณมากนะครับพี่หนู
พี่หนูจ๋าขอบคุณพี่หนูมากๆเลย
เดี๋ยวก่อนหนุ่ยจะไปเดี๋ยวหนุ่ยถามนิดนึงในฐานะที่พี่หนูเนี่ยรู้จักหมดเลยนะฮะที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยผมกำลังมาตามหาคนที่จะไปทำภารกิจครับ พอจะรู้ไหมครับว่าใครที่พอมีฝีมือนักดาบนะฮะมีไหมครับ
ถ้างั้นคุณนุ้ยต้องออกจากฝั่งตรงข้ามของพี่พันธุ์ไปค่ะ จะเห็นกำแพงขาวๆแล้วก็มีเรือนไทยสวยๆนะคะ น่าจะเป็นที่คนที่เขาลำดาบเก่งในอยุธยาค่ะ
มีวิชา
กำแพงขาวๆ
กำแพงขาวๆนะ
เป็นเรือนไทยจำไว้นะ
เป็นเรือนไทยนะฮะครับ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 ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองหาดูนะครับพี่หนูครับ
พี่หนูขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยครับพี่หนูจ๋า
ได้ข้อมูลมาแบบนี้ก็ต้องรีบออกไปตามหากันเลยดีกว่าครับ
ที่นี่ใช่ไหมที่มีปรมาจารย์นักดาบอุ้ยอยากปะทะ
โทษนะครับพี่ผู้ค่ะ พี่นุ้ยพี่นุ้ยใจเย็นวางดาบก่อนวางวางก่อนวางก่อน
ไม่มีอะไรนะไม่มีอันตรายนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีใจเย็นใจเย็นร้านอาหารร้านอาหาร
ร้านไหนอร่อยชิมกันให้อิ่มน้ำ
สุดฮอตสุดฮิตติดชา